สวัสดีครับ มีฆราวาสถามพุทธวจนะว่า พระโสดาบันกินเหล้าได้ไหมนะครับ อาจารย์คึกฤทธิ์ท่านก็พูดอธิบายไป สรุปก็คือท่านบอกว่ากินได้นะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์ถกเถียงกันมากมายเลยนะ เรื่องพระโสดาบันกินเหล้าได้เนี่ย ที่อาจารย์คึกฤทธิ์ตอบ ผมก็จะตอบว่าพระโสดาบันสามารถกินเหล้าได้นะครับ ไม่ใช่แค่พระโสดาบันหรอก พระอรหันต์ก็สามารถกินเหล้าได้ ก็เพราะว่าท่านมีปากไงครับ ท่านมีปากท่านก็เลยกินได้ พูดถูกไหม อันนี้ตอบแบบกวนๆนะครับ ก็ถ้าจะตอบแบบจริงจังหรือตามหลักการเนี่ย ถ้าเป็นพระนะครับอย่างพระอริยะตั้งแต่โสดาสกิทาอนาคาหรืออรหันต์เนี่ย ท่านก็กินได้นะ ถ้ากินได้กินก็แค่อาบัติใช่ไหมอาบัติก็ไปปลงอาบัติ แล้วก็พระโสดาบันที่เป็นฆราวาสเนี่ย ถามว่ากินได้ไหมก็กินได้อะ <laughs> ทำไมจะกินไม่ได้ใช่ไหมก็เพราะมีปากเหมือนกันนั่นแหละอะกวนไปรอบสอง ก็ท่านจะกินหรือไม่นะครับ ต้องดูที่เจตนาของท่านนะ ก็ถ้าบรรลุโสดาแล้วเนี่ย มันศีลห้ามันก็ต้องครบอยู่แล้วนะครับ มันต้องถือศีลห้าอยู่แล้ว ผมเพิ่งเล่าไปนะ คงจะมีคนมาฟังคลิปผมแล้วก็สงสัยไงว่าพระโสดาบันกินเหล้าได้ ผมเล่าให้ฟังว่า เพื่อนผมเนี่ยสั่งเหล้าปั่นมา ผมก็แบบไม่เคยกินเหล้าปั่นไง ก็อยากลองชิมรสชาติดูเฉยๆอย่างเงี้ย ผมก็ลองขอจิบดูหน่อย จิบดูรสชาติ อ๋อ มันอร่อยดีแบบนี้ ก็กินแค่นี้แหละครับ <laughs> เนี่ยก็คือกินได้ไหมนะ ผมจิบแค่หน่อยนึงอะไม่ได้ถึงขั้นเมาไม่ถึงขั้นมึนเลยทำไมจะกินไม่ได้ล่ะครับ ก็แค่เพื่อชิมรสชาติเฉยๆ แต่ถ้าให้กินเป็นจริงเป็นจังกินเพื่อเมากินเพื่อสูบฉีดเพื่อเอาบรรยากาศอย่างนั้นนะพระโสดาบันไม่กินนะครับ พระอริยะทั้งหลายก็ไม่กินเหมือนกันนะ ผมอ่านคอมเมนต์เนี่ย หลายๆคนบอกว่า เอ้ย ฉัน 20 ปีแล้ว ฉันไม่กินเหล้าเลยเนี่ย คือยังไง จะเอาความดีที่ตัวเองไม่กินเหล้าไปข่มคนอื่นเหรอ แค่ไม่กินเหล้าเนี่ย คิดว่าตัวเองดีนักหนาเลยครับ คนที่กินเหล้าเนี่ย หลังจากเขาหยุดกินเนี่ย เขาบรรลุธรรมมากมายเลยนะ อย่าไปดูถูกคนกินเหล้านะครับ คนที่เข้าเธคเข้าผับยังเมาไม่รู้เรื่องเนี่ย อย่าไปว่าเขานะ เมื่อถึงเวลาของเขาเนี่ย เขาอาจจะแซงท่านก็ได้ <laughs> เขาอาจจะเข้าวัด 3 วันไปบวชแล้วบรรลุอรหันต์เลยก็ได้ ของแบบนี้ไม่แน่ไม่นอนนะครับ อย่าไปดูถูกคนนะครับ ก็สำหรับพระที่กินเหล้าเนี่ย ผมก็ฝากไว้นะครับ ว่าถ้าเป็นไปได้ก็เลิกกันนะ แต่ตามที่เราได้ดูข่าวใช่ไหม พระกินเหล้าในวัดอย่างเงี้ย ก็ไปจับท่านสึกอะนะ มันก็เกินไปนะครับ ก็ให้ไปฝึกอยู่กับครูบาอาจารย์ไปแก้นิสัย ก็การกินเหล้าเนี่ยมันแค่อาบัตินะ ก็ไปจับท่านสึกเนี่ยมันเกินไป มันไม่ใช่ถึงขั้นปาราชิกไปจับสึกได้ยังไงเนาะ อันนี้มันเป็นสังคมไทยนะ ก็ขอตอบไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ